อบเบิดแต่หากเขาจังได๋เขาก็เอาเผื่ออยู่แล้วเพื่อว่าอาศัยสู่ปรับแล้วเฮาเอาเข้าให้มันมันแจบดี
มาได้เกียงไง
ต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนก็คือตอนเฮาก็สิมาถามอ้ายสร้างเพิ่นนะโดยสบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
โดยโดยคือสิมาถามมันนี่แหละเนาะถามมันค่าติดบานนี่นะติดบานประตูนี่
บานประตูนี่บ่
แม่น
บ่มีวงเอ่อบ่มีกบบ่ข้อยบ่มีกบ
อ๋อ
แล้วข้อย
หาสั่ง หาสั่งไม่เขามาเห็น
รับบ่ได้ มันต้องได้มีกบอันนี้ข้อยบ่มีกบ
กับไฟบ่มีอีกบ่
โดยมันบ่มีไฟมันต้องมีกบมีไฟจั่งเฮ็ดได้อันนี้ฮะ
โอ้โธ่ลำบากเลยบาดนี่เฮ็ดแนวใดซะ
แม่อยู่ใช่
คันว่าเฮาสิเอาไปกบบ่อนอื่นสิมาติดนี่มันสิได้บ่เป็นไปได้บ่แบบนั้น
อันเดียว โดยโดย แม่นหั้นมันเมื่อกบอยู่บ้านมันต้องสิได้ขีดคักแน่
แม่น
แล้วลบไปลบมาอยู่เนี่ยแสนสิแสนลำบากเลย
แฮ่งลำบากเลยเนี่ยเนาะบางทีเอามาบัดอ่ามันยังน้อยอยู่มันยังใหญ่นะนี่ก็เอากลับไปกบอีก
โดย <laughs> โดยแม่นแต่ตัวนี้
อ่าแล่นไปแล่นมานั่นน่ะ
มีแต่หาจักรปั่นไฟเขายืมจักรปั่นไฟเขานะ
โอ
มันก็
้
จังว่า
เฮ็ดแนวใดบาดนี่
มันต้องได้หาสร้างพวกมีอ่าจักรปั่นไฟเขา
บ่ดา
ตัวนี้
เออพออีดาน่ะเรามีมีครบมือเครื่องมือเรามีครบเบิด
เออต้องต้อง
จะให้เรามาเฮ็ดให้
โอ้
ต้องได้สิไปหาสร้างตัวเพิ่นมีจักรไฟก่อน
ไฟมีรถไถ
โดยๆ
จั่งสิได้คำตอบตัวนี้
เนาะ
มีจักรปั่นไฟเฮ็ดให้
เพื่อว่าเฮ็ดได้แต่มันก็แล่นไปแล่นมาโอ๊ยบ่ได้
แม่น
มันเอามาใช้ลงมือบานประตูมันบ่พอดีเด้อ
คัน คันมีอุปกรณ์เฮานี่
บ่เที่ยวเอามาใช้ลงมือบานมันใช้มัน
บ่มันบ่ผู้ดีอยู่แล้ว มันต้องได้กบอยู่แล้ว
มันต้องมันต้องใหญ่อยู่แล้วเนาะ
ต้องได้กบได้ปาดหัวอยู่แล้วเพื่อว่าเขาสิสั่งมานี่มันต้องได้ดืนอยู่ในสองเส้น
แม่นแหล้วมันต้องเผื่ออยู่แล้ว
เพื่อสองเส้นอยู่แล้วเฮาต้องได้ได้ถาก
แต่เฮา
ได้ถากหัวได้ถากอันนี้
แม่น
แทกมาคักแน่นี่บ่ได้มาใส่กันยังบ่ได้ก็ยังต้องไปเป็นละล้ำอีก รอบหนึ่งสองรอบพู้น
โอ
ส่วนมัน้ แต่ว่าลำบากแต่ว่ารับรับบ่ได้เดะนี่หั้นรับนี่
เข้าได้รอบบ่มันบ่ได้
แต่ก็คันปูกะโลนี่เพิ่นให้ปูนี่ยังอยากกินยากอยู่เดะนี่หั้น
กะโลใครแน่กะโลนะ
บ่
ยังอยากคิดนะใครแน่ว่ามันเบาแล้วเราใส่รถจักรไปได้
โดยโดยเอาสมมุติเด้อ
กะโลมันง่ายอยู่กะโล
เนาะ
สมมุติซะ
มีแตเทส
อ่าคันแม่นเจ้าหับนี่เจ้าสิเอาปล่องแนวใดนี่ติดบานน่ะ
ห้องหนึ่งสองสามแล้วก็ เขียนเขียนชื่อไว้
ปกติหั้นบ้านละแสนเขาติดกับบ้านละแสนอยู่บ้านนี่
บานละแสนบ่
โดย
แต่ละแสนเขาก็บ่มีเครื่องมือบ่มีจัก
บานละแสน
โดยแม่น
ไอ้บานละแสนนี่อ่าคือบ่รวมแม่นนี่บ่ปล่องหนึ่งนี่สิมีสองบานแม่นบ่นี่
โดยนี่มันมีสองบาท
เป็นสองแสนบ่ฮะ
โดย
ป๊าดโธ่
เขาเขาติดอยู่จังซั่นก็มีแต่บ้านละแสนเบิดอยู่ที่บ้านนี่แต่สิมี
อ๋อ
<laughs> เท่าใดแต่ก็ไล่กันอยู่ในนี้
แพงเนาะตอนนั้นคือบานใหญ่หั้นเด้ปล่องใหญ่นี่เด้
ปองใหญ่เขาตีร่วมกันเด้อโลดอะปองใหญ่หั่น
ของไง
บ่เขาตีร่วมกันได้เพื่อว่ามันเขาสไลด์เสลียกันกับตัวน้อยนำเลยนะเจอกันไปเด้อ
โอ้ คือปล่องใหญ่ในห้องหั้นนะ
แม่นนะ คือปองใหญ่จังซี่นี่ ถ้าปองปองรุ่นนี้นี่ ก็มันก็เป็นบานละแสนเบิดทุกอย่างคือกัน
อ๋อ
มันต้องมีสว่านได้ สว่านน้อยสว่านใหญ่นี่ไหน
เออสองแผ่นกับสองแสน
แม่นแม่น
เออสองบานกับสองเออสองแผ่นกับสองแสนคือเก่าลูกเตียงยังบ่เข้าใจเจ้า
<laughs>
ตัวนี้สองบานกับสองแสน
สองแสนก็ประมาณ
เพื่อว่าข้อยเคยไปติดเด้ข้อยไปติดแต่
โดยโดยประมาณนั้น อ่าปองละ อ่าสี่ร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
วงหนึ่งว่าซั่นซะรวมไปวงหนึ่ง วงละสี่ร้อยวงกลมเพราะว่ามันมีสองบานสองปล่องเนาะ
เลยเพื่อเขาเอาเอาวงใหญ่หันมามามาเจอกับตัวน้อยด้วยเขาได้เฉลี่ยกันเลยนะ
แม่นโอ้
เพื่อคันถาตัวนี้นี่มันก็
คือว่าแหละคุมื้อนี้หยังมันก็แพงหั้นแหละเนาะ
โดยตัวนี้นี่อาศัยดึงใส่กับวงวงใหญ่
อ๋อๆๆไล่เฉลี่ยใส่กันเนาะ
วงใหญ่วงใหญ่หันโดย
ก็ไล่เฉลี่ยใส่กันพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ติดที่ปัญหาตอนนี้ อ่าเครื่องมือเพิ่นบ่ครบแล้วก็ปัญหาก็คือไฟนี่ก็บ่มีเนาะ
โดย
บัดประกบพวกสว่านอิหยังเพิ่นก็บ่มีแนวนี้ อ๋ออ้าวแล้วสิติดกะโหลนี่เด้บ่มีปัญหาอีกบ่
กะโหลนี่มันสิบ่มีปัญหาปานใดเพราะว่าเอา
บ่ยากปานใดบ่
โดยเพื่อว่าเฮาอาศัยว่า เฮาแทกเฮาไล่เศษไปแล้วเรียบร้อยเฮาสิใส่กระสอบหันใส่รถจักรไปได้อันนี้
อ๋อ
เพื่อว่าเฮาบ่มีรถไถ
โดยโดย
คันว่าสิติดบ้านนี่บ่มีรถไถเลย
สองสี่ สองสี่เบิ่งเบิ่งไล่เบิ่ง หกหกปล่องเนาะทั้งเบิด หกวงเนาะวงกบนี่เนาะ
โดย
หกวงกะ อ๋อ
สองแสนนี่เบิ่งเด้อสิลองไล่เบิ่งสอง
ก็บ่ฮู้ว่าสร้างแต่ละบ่อนเพิ่นสิเอาคือกันหรือบ่หั้นนะตอนนี้ก็ดี
อยู่ในบ้านนี่คือกันเบิดล่ะ
คือกันเนาะ
โดย
สองสี่ หกแปดสิบสองล้านสองล้านสอง อ่าล้านสามล้านสี่ล้านห้า ล้านเจ็ด คันว่าเจ้าไล่ ปองละแสนสำคัญเบิดน่ะก็ตกอยู่ล้านเจ็ด
โดย
ล้าน เจ็ดแสนพี่น้องเอ้ย ล้านเจ็ดแสนก็ประมาณอ่าสามพัน สามพันสี่ ค่าสร้าง ติด ติดบานประตูนี่สามพันสี่สามพันห้านี่แหละรวมๆกันอยู่หั่นล่ะ
รวมกันเบิดถึงสามพันห้าแล้ว
โดยโดยสิตกของสามพันห้าเนาะ
โดย
รวมๆกัน
แล้วอายสิกันว่าอันนี้อายสิไปหาเขาผู้มี ปั่นไฟหัน
โดยโดย
แล้วให้มาติด
แม่น
ให้
มันจั่งสบายเนาะ
โดย
แม่นนั่นแหละ
เพื่อว่าแล้วบางเทื่ออายก็สิขอเฮ็ดนำเขาไปเลย
อ๋อ โดยโดยโดย
เฮ็ดติดซอยเลย
ตามนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่างบทั้งนำเฮาตอนนี้ก็มีอยู่แต่ว่ามันยังบ่พอได้นี่เนาะมันยังขาดอยู่งบที่ว่าสิจ้างกันสร้างติดบ้านให้น้องนี่นะเนาะเพราะเฮามีงบอยู่ สองพัน ตอนนี้นำเฮานะจังมาถามเบิ่งก่อนเนาะถ้าเกิดว่าก็บ่แน่นะบางทีเสนอทางผู้ใหญ่เพิ่นไปอีกก็อาจจะช่วยมาอีกก็บ่แน่อันนี้ก็ดีเนาะอื
โดย
มประมาณ สามพันห้าร้อย เนาะสิขาดอยู่หว่าง หนึ่งพันห้าร้อย นี่แหละติดบ้านที่แรกเราก็คิดว่าเราบ่ได้คิดซ้ำว่าลืมคิดนะว่ามันบ่มีไฟเนาะ
โดย
ต้องมากบมาหยัง <laughs> ต้องมากบไม้กบหยังอะไรเนาะเพราะว่ามันต้องได้ตัดหน้าตัดหลังอีกได้
โดยได้ตัดแล้วก็ต้องได้แทกขีดได้เรียบร้อยเราต้องได้สุผ่านหน้ามันตัวนี้หัวมันนี่หัวมันแล้วก็ตัวตัวนี้อีกนี่มันบ่เข้ากันอยู่แล้วเพื่อเขาแทกมาเพื่อสองเส้นเบิด
แม่นแม่น โดยโดยโดยมันบ่แม่นว่าสิเอามาจับใส่โลดเนาะ
โดยเพื่อว่าเพื่ออาศัยว่าวงกบนี่มันเที่ยวเขาเพื่อเขาอาศัยเขาแทกดืนอยู่แล้ว
โดย
ถ้าบ่ดืนแล้วเอามันผู้ดีบัดหาตัวนั้นมันเหี่ยวเขาปั๊มมันสิเด้งเด้ก็เห็นเบิดแด
แม่น
<laughs> เดียว
มันเลิง
โดย
ต้องเอาแบบว่ามันขับไว้ก่อนเนาะ
โดย
เผื่อเผื่อมันเหี่ยวเด้เผื่อมันเหี่ยวมันสิมันสิรวมเขาบัดมันสิเลิงนะพี่น้องเอ้ย
อยู่ไสก็ได้ขับไปก่อนโดยแม่นนะ แต่คันไม้เขาอบเขาก็ยังเอาไว้เพื่อไว้หากไม้นี่อบเบิดไม้นี่บ่บ่เด้ง
อ๋อ
ไม้นี่อบเบิดแต่หากเขาจังได๋เขาก็เอาเผื่ออยู่แล้วเพื่อว่าอาศัยสู่ปั๊บแล้วเราเอาเข้าให้มันมันแจบดี
โดยโดยอืมก็คืองานนายเพิ่นนี่ก็ยังสิบ่จบง่ายดอกในนี่นะก็ยังสิมีต่อไปเรื่อยๆหั้นแหละนี่
โดยเพิ่นก็ยังให้เฮ็ดนี่ก็ยังเทหันเทหันกับกะโหลนี้กับสีเพิ่นให้เฮ็ดนี่
อ๋อ ทาสีนำเนาะ
โดย
ที่ว่างานต่อต่อจากนี้เนาะต่อจากสาบนี่ปูกะโลกับต่อไปหมกข้างหน้านั่นเทพื้น
โดย เพื่อว่า โดย โดยเพื่อว่าอายได้แต่ส่ำนี้เพื่อว่าสร้างก็มีแต่ส่ำสร้างสมัครเล่นนะมันบ่อันนี้
ก็ทาสี โดยโดย
ย้อนบ่มีแล้วหายแล้วเราพากันมาเฮ็ดจังซี่หั้นย้อนแบบร่วมใจร่วมกันมาเฮ็ดเอาซื่อๆได้นี่
โดย
ก็เฮ็ดเป็นเบิดอยู่ดอกอยู่พู้นหั้นก็เป็นอยู่หากแต่ว่าเจ้าบ่มีเครื่องมือได้ยอม
แม่นเครื่องมือเราบ่ครบเนาะ
โดยส่ำก่อส่ำโบกส่ำอันนี้นี่พอไล่เพราะเราเพราะว่ามันอุปกรณ์มันของถูกๆเราได้ซื้อเอามาเฮ็ดได้
แม่นแม่นแม่นตัวนี้มันซื้อได้เนาะ
โดย
คันแพงกว่านั้นก็ซื้อบ่ได้อีก
แพงกว่านั้นไปซื้อก็เบิดฮอดข้าวกินพู้นแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
อืม โอเคเด้อพี่น้องเด้อก็พอได้รู้คร่าวๆกันแหละเนาะค่าสร้างที่ว่าอ่าติดบานให้น้องแต่นี่ก็ราคาสิตกอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย แหละรวมๆเบิดเนาะแต่ว่าคันว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเหลือหรือว่าสมทบเนาะคือทางอ้ายอันนี่เพิ่นก็สิไปติดต่ออ่าสร้างผู้ที่เพิ่นมีเครื่องมือว่าซั่นซะครบหั้นนะตามที่เพิ่นเว้าหั้นแหละมาเข้าให้น้องมาติดให้น้องให้มันแล้วไปนำหั้นนะ
โดย โดย
เพราะว่าหรือว่าสิทาสีก่อนบ่จั่งมาติดบานนำหลังบ่
ได้คือกัน
มันจั่งบ่เปื้อนเนาะ
แม่น
มันจั่งสบายซุมเจ้าบัดเวลาทาหั้นนะ
แม่นถูกแล้วตัวนี้
อืมคันเฮ็ดแนวนั้นก็ดีคือกันเดะ
<coughs> เพื่อว่าปึ๊บนี่ทาสีแล้วเนาะทาสีแล้วเรียบร้อยบาดเวลาเราทาบานเราไปทาอยู่พุ่นเลยมันบ่เปื้อนเลยเดะ
อ๋อ
ทาแล้วเราเอามาเอาเข้าโลดบาดเดียว
แม่นๆ
สะดวกเลยบัดนี้มันบ่เปื้อนหลายบ่เปื้อนหลายอย่างมันก็งามกว่ากัน
แม่น
พวกอ้ายเฮ็ดบางนั้นก็เฮ็ดแบบนั้นแหละทาสีแล้วก่อนเรียบร้อยแล้วก็เขาเข้าบานให้
โดยๆบ้านนี่ก็ยังสิได้ทาสีใหม่ลงสีอีกนี่เนาะ
ได้ลงแหล้วถ้าว่ามันต้องได้ลงสแลกเพื่อว่าบ้านนี้มันบ่ได้ลงสแลกเด้
แม่น
ต้องได้ลงสแลกก่อน
อืม
ลงลงสแลกมื้อหนึ่งให้มันแห้งจบดี
โดยโดย
จั่งได้เข้าคันให้พวกช่างเขาลงสแลกนี่มันสิเป็นงานเพิ่มเขาอีกนะ
โอ้ แม่นนั่นแหละเป็นงานเพิ่มอีกแล้วเขาก็บวกไปให้แหล้ว
อืม <laughs> โดยมันต้องได้เพิ่มไปอีกอะนะ
อืม
แต่ว่าใครแน่แต่ว่ามันเป็นท่านี่มันสิเบาเบาภาระไปหน่อยหนึ่งมันสิบ่บ่แพงปานใดนะเพราะว่าคันสิอันนี้นี่เขาสิทาให้นี่ก็สิบ่แพงปานใดเพื่อว่าเขารับภาระตัวนี้นำได้เด้
แม่นๆก็สิบวกไปอีกจักเล็กจักน้อยแหละเนาะ
โดยก็จั่งใดก็แม่นเขาสิเอาอยู่แล้วอันท่านี่นี่คืออ้ายว่านี่อย่างขี้ได้นี่มันต้องเบื้องเบื้องนี่นี่ต้องคู่เป็นคู่เนาะว่าซั่นซะเนาะในคู่หนึ่งนี่ต้องเขาเอาได้สามสิบพัน
อ๋อถ้าให้เขาทาเนาะ
โดยเขาเอาอยู่แล้วเอาในคู่หนึ่งสามสิบพันก็ต้องได้บวกต่อไปสิตกอยู่ในสามพันแปด
ครับ
สามพันเก้าแล้ว
โดยโดยก็สิบ่แพงหั้นใดคู่หนึ่ง สามสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยถ้าให้เพิ่นลงสีสแลกให้ทาสีนะแต่ว่าเป็นสีของเราหั้นแหละเนาะคู่หนึ่ง
เนาะ
สามสิบพัน สามสิบพันก็สิอยู่ประมาณนั้นอ่าหกสิบบาทหกสิบบ่หรือเท่าใดเจ็ดสิบบาทนี่แหละสิประมาณนี้แหละอืมอ่ะโอเคขอบใจหลายๆอ้ายขอบใจหลายๆเนาะ
โดยโดยโดย
ถ้าเกิดจั่งใดก็สิมาแจ้งน้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะ
โดย
เข้ามาก็แบบว่าอยากให้มันแล้วไปนำ
โดย
ทีละขั้นตอนหั้นแหละเนาะ
นะ
อืมโอเคอ้ายเนาะจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละอ้ายเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตามนั้นแหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใด อ่าที่เขาเอาเบิ่งมาส้มเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละอ่าอยากช่วยเหลือหรือว่าสมทบอ่า ทุนเข้ามาก็เฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือ ค่าสร้างนี่ติดอ่าบ้านนี่ก็สิรวมๆแล้วก็สิวางอยู่ตกอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย แล้วว่าเนาะถ้าเกิดให้เขาทาสีบ้านนำหั้นนะ ทาสีลงสีสแลกสีหยังหั้นแหละ ก็สิรวมๆห้วยไล่รวมๆเลยก็คือ ประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย พู้นแหละแล้วว่าเนาะ ตามนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พออันใหม่คลิปหน้าพุ่นเลย ไปแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย